วันนี้เรามาที่หมู่บ้านธงชัยนะครับ หมู่ที่2ตำบลเมืองปักนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตผ้าไหม ซึ่งถือว่าเป็นผ้าไหมปักธงชัยนะเป็นผ้าไหมที่ถือว่ามีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับ แล้วก็อยากจะมาถามความเป็นมา วันนี้เราอยู่กับทางกลุ่มนะประกอบด้วย คุณพี่นางนะครับ คุณป้านางแล้วก็คุณป้านิดนะครับ อยากให้ท่านทั้งสามเนี่ยได้เล่าถึงความเป็นมาอยากให้ท่านได้เล่าให้ฟังครับผมครับ
ค่ะ ผ้าไหมบ้านจะโป้นี่เป็นหมู่บ้านที่ทำผ้าไหม มัดหมี่มายาวนานมากเลยค่ะถูกสอนให้ทำผ้าไหมเป็นก็เลย ได้ยึดอาชีพในการทอผ้าไหม ค่ะก็ สืบสานภูมิปัญญาปู่ย่าตายายก็ทำผ้า ต่อจากปู่ย่าตายายมารุ่นที่3ค่ะ
ไม่ทราบว่าท่าน ใช้แหล่งเงินทุนหรืองบประมาณจากไหน นะครับ
อ๋อของกลุ่มเราก็ไปกู้ยืมเงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมา จำนวน 200,000 บาท ก็หลักๆเลยก็คือตอนนั้นเราเป็นช่วงโควิด เราต้องนำเงินตัวนี้มาทำยังไงจะให้คนทอเราเนี่ยอยู่ได้ต่อลมหายใจต่ออีกไปได้เพราะว่าช่วงนั้นน่ะคือช่วงโควิดเนี่ยคืองานไม่ได้ทำกันเลยแล้วก็เราก็ไม่มีการออกงานแสดงสินค้าอะไรแล้วก็ไม่มีงานออกไม่มีการจำหน่ายอะไรทั้งสิ้นแต่ทีเนี้ยคนทอเราเนี่ยหยุดไม่ได้ เราจะให้เขาหยุดได้ยังไงเขาจะกินอะไรเขามีรายได้จากที่ไหนเลยนอกจากทอผ้าเป็นอย่างเดียวโรงงานไหนเขาก็ไม่รับก็ได้เงินก้อนเนี้ยของกองทุนบำบัดสตรีนี่แหละมาบริหารจัดการให้เรารอดพ้นจากตัวนั้นไปได้ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการนะฮะนึกถึงทาง พนักงานที่มาช่วยทอนะว่าในช่วงที่โควิดอาจจะขายไม่ได้ ถ้าหยุดไปก็ไม่มีรายได้ ก็เลยต้องไปหาทุนก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ ที่ทางรัฐบาลเองนะมุ่งที่จะให้มาเสริมรายได้นะตรงนี้ก็ต้องไปรายได้จากกลุ่มเอยหรือรายได้จากแรงงานที่ได้เราพอจะมาได้ว่าเอ๊ะเขามีรายได้ขึ้นประมาณเท่าไหร่
รายได้ของกลุ่มใช่ไหมคะ
ครับ
รายได้ของกลุ่มเนี่ยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยได้อยู่ประมาณสัก 2-3 แสนอะไรเงี้ยค่ะ
ต่อเดือน หรือไง
ต่อปีพอมาหลังจากที่เรา มีการกระจายรายได้ขึ้นแล้วเรามีการช่องทางจำหน่ายมากขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวนะคะ
ท่านมีแนวทางที่จะต่อยอดพัฒนา ในเรื่องอะไรบ้างฮะ
ถึงว่า กลุ่มของเราเนี่ย พยายามยอดพัฒนาเรื่องลายผ้าบ้างเรื่องผ้าบ้าง อย่างเงี้ยค่ะจะออกแบบสร้างสรรค์อยู่ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยลายของหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านเราเนี่ยจะทำลายดั้งเดิมที่มีแต่โบราณที่ปู่ย่าตายายพาทำมาก็คือลายหมากจับอะไรต่างๆ ที่เราจะเห็นเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เริ่มมาประยุกต์สีประยุกต์ลายโดยการย้อมหลายๆรอบสอดแทรกไหมหางกระรอกอะไรเข้าไปเพิ่มประยุกต์อะไรหลายๆอย่างต่างๆเข้าไป เพื่อให้ได้รับความนิยมมากขึ้น ค่ะอย่างเราไปแสดงสินค้าที่ไหนอะไรเงี้ยผ้าไหมปักธงชัยเนี่ยจะโดดเด่นกันจะต่างจากที่อื่น ในการที่เรามีสอดแทรกไหมหางกระรอกมีการสไลด์สี มีการทอประยุกต์ทอลายร่วมสมัยเป็นลวดลาย ต่างๆได้มากขึ้นค่ะ
นี่ท่านจะทำยังไงจะส่งต่อหรือจะให้ภูมิปัญญาที่ ดีๆอย่างเงี้ยจะตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อให้เขาทำนะฮะ
จริง ตอนนี้พี่นางที่ทำอยู่เนี่ยก็ถือว่าอายุเป็นรุ่นเกือบจะสุดท้ายแล้วที่อายุคนรุ่นที่ทำมัดหมี่อยู่ เราจะต้องหา คนรุ่นใหม่ ซึ่งหันมา ช่วยสืบทอดภูมิปัญญานี้ไว้โดยฝากทางภาครัฐ ให้ช่วยส่งเสริมหาเด็กรุ่นใหม่ๆ มาฝึกทอฝึกการ กระบวนการทุกอย่างให้มันเป็นผ้าหนึ่งผืนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ท่านมองว่าสถาบัน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยมีประโยชน์ต่อท่านหรือต่อชุมชน
มี
ยังไงครับ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีประโยชน์ต่อกลุ่ม ผู้หญิงผู้ผลิตผู้ทำงานมากที่สุดเลยค่ะ เพราะเข้าถึงง่ายไม่ต้องมีหลักเกณฑ์หรือไม่ต้องมีทรัพย์สินอะไรมาค้ำประกันอะไรเลย อันนี้ก็หรือว่าเราทำงานกิจการอะไรของเราเขาก็ช่วยส่งเสริมในอาชีพของเราอะค่ะ ประโยชน์ที่ได้ก็คือได้ทั้งหมดในชุมชน
ครับ
ที่ได้ประโยชน์จาก เงินก้อนนี้ค่ะทำให้ต่อลมหายใจของพวกเราได้
ครับ ครับ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะที่ให้โอกาส กลุ่ม ไหมทองสุรารีเราในครั้งนี้ที่เราได้เงินจำนวนนี้มาเพื่อมาต่อยอดได้ผลิตภัณฑ์แบบมากขึ้น มีการพัฒนามากขึ้น
เห็นทั้งกลุ่มนะผ้ามี ลายเยอะแยะเลยฮะเนี่ยก็เลยอยากพูดถึงว่าไอ้นี่ลายอะไรสวยดีนะให้ พี่นางลองพูดถึงให้ฟังหน่อยฮะลายแต่ละลายเนี่ยครับ
ลายเราได้รับพระราชทานมาจากพระองค์หญิงสิริวัณวลีค่ะ ก็จะมีลายขอเจ้าฟ้า ค่ะ ตัวนี้
อ๋อนี่ลายขอนะครับเอาสุดท้าย
ค่ะ ท้าย
ถ้ามีคนเขาอยากได้ผ้าสวยๆของกลุ่มไหมทองสุรลีเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับ ทางออนไลน์มีไหม ค้าสั่งเขา
ทางเพจค่ะ
เพจนะ
ทางเพจไหมทองสุรนารีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะเบอร์โทร
เพจ
0994629641 ค่ะ
นะครับเดี๋ยวทางนี้ไปส่งเป็นตัวหนังสือขึ้นให้หน่อย นะฮะนะครับก็ต้องขอบคุณวันนี้ทางกลุ่มไหมทองสุรลีนะที่ได้มาพูดคุยถึงความเป็นมาแล้วก็ พูดถึงเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวมถึงลายผ้าที่ถือว่าเป็นลายผ้าพระราชทานที่ทำให้กลุ่มเนี่ยสามารถรอดพ้นวิกฤตในช่วงที่ผ่านมาได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านเลยนะเพราะว่าเราได้มาทราบถึงความเป็นมาของผ้าไหม นะครับแล้วก็การพัฒนาของกลุ่มรวมถึงแนวคิดในการที่จะ ส่งทอดภูมิปัญญานี้สู่ลูกหลานนะก็หวังไว้อย่างยิ่งว่า พี่น้องเราชาวหมู่บ้านธงชัยหรือเขาเรียกว่าชุมชนจะโปะนะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติความเป็นมาเรื่องของผ้าไหมผลิตผ้าไหมมายาวนานเนี่ยนะครับก็คงจะอยู่กับคู่กับอำเภอปักธงชัยไปแล้วก็จะเป็นพลังที่จะทำให้กลุ่มของผ้าไหมปักธงชัยเรานะครับมีการพัฒนาแล้วก็ ต่อยอดเพื่อไปสู่ระดับสากลต่อไปนะผมต้องขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ